คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กเยาวชน และผู้มีปัญหาทางด้านการเงิน เพราะอาจจะทำให้หมดตัวได้ เลี่ยงได้เลี่ยง เลี่ยงไม่ได้ก็ลุย
นราทิพย์2902โอเค แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็คให้นะพี่นราทิพย์ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูเช็คให้ ต้องขอเช็คก่อน ต้องขอเช็คนะสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวขอจบตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวออกไปเช็คให้เลย เดี๋ยวออกไปเช็คให้เลยจ้า ก็คือหาแอบแบบแอบหายากอยู่ แอบหายากอยู่ กุหลาบเวียงพิง
พวกเราเทรดกับ Exness เพราะเราได้ประโยชน์จากราคาที่ดีที่สุดสำหรับการซื้อขายทองคำและน้ำมัน แม้ในช่วงตลาดผันผวนก็ไม่ต้องกังวล ลองเทรดกับ Exness แล้วคุณจะสัมผัสถึงความต่างกับราคาที่ดีที่สุดในตลาด
10 สวยครับโอ้ยฟรีฟรี
Exness, born to trade.
72จริงๆโมไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรละ พี่นาราทิพย์อยู่เปล่า โอเคใส่ไปให้แล้วกัน มาวันนี้เทกระจัด พี่วังโจอย่าลืมแคปส่งให้แอดนะ มาเทกระจัดเลย มาเทกระจัดปัง เทกระจัดครับผม เทแบบเทจริงอะ เทเลยจริงๆนะ ถ้าหาเจ้า ตื้อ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  ตื้อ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 
เสียงคนลือกันแลงเศร้า
ว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหาร ฝรั่ง
ก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง
มาว้าย
กันเว้า
สวย สุด
ไป
นี่ล่ะจบ จบจบเลยอันนี้คือได้เลย อุ้ยทุกคนถ้าสมมติว่าโมซื้ออีกหนึ่งล่ะมันจะเป็นยังไง ลองดูไหมอ่ะลองดูไหม เฮ้ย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 มันได้นะจริงๆเดี๋ยวรอดู ตายละตายละ2,500เดี๋ยวเราต้องซื้อสัก1,500ไหม
น้องนี้ก็ตำต่อย ทางเลือกก็น้อย มากให้
80ไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์
สินใจ จากบ้านบอย
ลองซื้ออีกดิ
มาทำมาหากิน
อยู่ที่เมืองอุดร มาไปเลย ขอซับเบส10เท่าไหร่ดีอะเบส20แล้วกัน ออินส่งท้ายได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้อะเราทำใจไว้ก่อนเลย32แล้วกันนะได้ก็คือได้ไม่ได้คือไม่ได้ไป3,200ขอโยกขึ้น3,200ขอโยกขึ้นขอแบบรวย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 
ให้มา
ได้ไม่ได้ก็ต้องมาลุ้นนะจริงๆ
ที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความ
ลำบากข้าวปลามันแพงหลาย
จากสิเห็นจังใดพ่อแม่เพิ่นส่งมาอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่า
นี่เลย
ฝรั่งก็แล้วแต่เขา
ฟรีในฟรีว่าสั้นตอนแรกอ่ะ โอ้ยเสียวเสียวมันจะไม่ได้ กลัวมันจะไม่ให้ กลัวมันจะไม่ให้อะ
เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็น
สวัสดีค่ะ
ทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยัง เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่ง
ก็แล้วแต่เขาเฮานี่อู้สวยสวยสวย โอ้ย ใจจะลอยโอเคได้มาแค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเควันนี้ถือว่ากำไรลงไลฟ์นะคะกำไรลงไลฟ์นะ โอเค โมไปละวันนี้ได้กำไรพอใจละ วันนี้ได้กำไรพอใจละโอเคครับผม ไปบุยฮะตึงตึงดึงดึงดึงตึงตึงดึงดึงดึงตึงตึงดึงดึงดึง
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมบายด้วยนะคะ บ๊ายบาย